โอ้โหโดนกินรุมกินอย่างโหดเลยนะครับ ปลาสามตัวนะครับ ตัวต่อ เยอะเยอะขนาดเลยนะครับ การกินของต่อนะครับ กินปลานะครับ แป๊บเดียวจะหมดนะครับ โอ้ยดู ดูดูนะครับ อยู่ระยะใกล้ๆเลยนะครับ ไม่ต้อง น่ากลัวนะครับ สุดยอดดีๆนะครับ เอานี่แหละครับ วิธีการ เลี้ยงต่อบุฟเฟ่ต่อนะครับ เอาปลานะครับ มีปลา ปลาน้อยนะครับถ้าเท่าไหร่มากก็เอามา แล่ออกนะครับ มาแบ่งขึ้นมาแบบว่าเขาแผ่ออกนะครับ แซะออกแล้วก็แบะออกนะครับให้มันเป็นเนื้อนะครับ มันจะมักเอานะเอาไปหั่งมันนะครับ เอาต่อมาเลี้ยงนะครับเอามาเห็ดประมาณนี้นะครับ มันจะห้างมันจะใหญ่ไว้นะครับ ตัว ดูมันจะอ้วนนะครับ นิ้วปุระ อย่างเยอะเลยนะครับ ต่อตัวต่อนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ กัดกินอย่างโหดนะครับ รุมกินนะครับ นี่เขาเรียกว่ารุมกินนะครับ โอ้ ถ้ามันมาคนละห้างมันจะตีกันนะครับ เตาคนละห้างนะครับ ต่อคนละห้างหรือว่าคนละรังนะครับ อยู่คนละที่มามันก็จะแย่งกันนะครับ ที่กิน บางถ้าอยู่น้ำปลานี่กัดต้องตีกันซะก่อนนะครับ ต้องใส่กันทะเลาะกันก่อนนะครับ มันถึงจะเอานะครับ ตัวไหนแพ้ก็ถอยไปนะครับ อู้ยางเยอะเลยนะครับ ไอตัวนั้นไปกัดมันกระดูกมันกัดบ่ได้ละไอเสือเขียวจะหักไอหัน ไปกัดกระดูกมันจะเอาไปได้ยังไงอ่ะ ถ้ามันเนื้อนั่นนะครับ เนื้อ ไม่แข็งมันก็จะเอาง่ายนะครับแป๊บเดียวอู้ยางหลายเลยครับพี่น้องนะครับนี่ เดี๋ยวซูมเข้าไปเบิ่งการกินของมันนะครับ กินอย่างโหดนะครับอู้ โอ้ พี่น้องเอ้ย เป็นตาย่านปานนี้นะครับ มือคือสั่นแท้มือสัมมาปีนี่คือสั่นแท้โอ้ ดะ โอ้กินอย่างโหดเลย แป๊บเดียวนะครับปลานี่ ใช้เวลาบ่นานนะครับ กัดแขวมันคมขนาดนะครับ กัดกินกัดกินกัดกินข้าวเดียวนะครับหมดนะครับปลา เบิ่งมันเอานะครับเนาะ ล่ะ หมอนี่ไปกัดกระดูกมันเอาไปว่าไรแล้วมันเป็นกระดูกนะครับ มันกัดมันนะ เอาเอาเอา โอ้ยบินว่อนนะครับย่านอยู่ด้วยครับนี่ ระยะใกล้ๆนึงนะครับนี่ โอ้แต่ว่าก็เป็นตะบึงขนาดนะครับ พี่น้องพุ่นละ กัดจางโหดๆจางเมาวันเลยนะครับ ถ้าเอาก้างออกจะหมดไวนะครับ นี่ เฮาเอาก้างเลาะก้างตรงกลางนี่ออกนะครับ เพราะว่าต่อมันกัดไปโดนก้างมันกัดบ่ขาดนะครับ แต่ว่าตอนนี้จับบ่ได้นะครับ ถ้าไปเปลี่ยนตอนนี้เอาถึงขั้นอวสานนะครับ โดนนะครับ ถ้าไปจับตอนนี้นะครับ มือไม่เหลือนะครับ มีโอกาสบวมสูงนะครับ พู้นล่ะ โอ้ย ต่อยกันสนั่นเลยนะครับ แย่งกันนะครับ ขนาดแยกไว้เป็นกองเป็นกองนะครับ แยกไว้นะครับ แยกสามตัวนะครับ เอานี่ ตัวกลางตัวนี้แยกไว้นะครับ แบ่งไว้ แบ่งไว้ให้มันมาเอานะครับ โอ้ย ยัวเยียยัวเยียเลยนะครับ ผมก็เสียวๆนะครับ แป๊บเดียวหมดเลยนะครับ ไม่เหลือเลย ไม่เหลือหลอเลย ปลาตัวนี้หมดแล้วครับ นี่เหลือแต่เกล็ด เนื้อหมดนะครับ ตัวอยู่กลางนี่เหลือแต่เกล็ดนะครับ นั่นเกล็ดบ่เอาครับ มันกินบ่ได้ มันแข็ง มันจะเอาแต่เนื้ออ่อนๆนั่นน่ะ ตัวนั้นกัดเอาแล้วนะ โอ้ย กินอย่างโหดเลยนะครับ พี่น้องเอ้ย สดๆเลย โพดโพย บักโม่บักแตงนะครับ บักเขือคืน โอ้ย ใครอยากเจอของขลังมาที่นี่นะครับ บ้านสัมมะปี๋นะครับ เจอแน่นอนนะครับ ต่อเลี้ยงไว้หลายๆนะครับ นะ โอ้ ถ้าจะให้ดีเอากระดูกตัวนี้กับตรงกลางนะครับ ออก ช่วงนี้ปลาหลายแน่นะครับ แบ่งปันกันกินนะครับ ให้ต่อกินบ้าง ให้คนกินบ้างนะครับ จะได้ เพื่อผลประโยชน์ทั้งสอง <laughs> ที่ได้เจาะหัวแห้งก็บ่ได้ โทรศัพท์มันสั่น เอ้ย